ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่31มกราคม68ลาวพัฒนาออก414 277ครับเลขล่างก็ออก42เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง หลักสิบ หลักสิบล่าง890หลุดนะพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่31มกราคม2568ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด8กับ9บ่มาจักตัวพี่น้อง890หลุดไปเลย ครับแต่ว่า1 2 3มา2เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้การรูดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมา ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ2442เนาะพี่น้องเนาะ ครับ กับ777นะครับ สุดคะแนนหลายบ่มาจักตัวพี่น้อง01 89ครับ เอาพรุ่งนี้พ่อแต้มพามาตามหลีกลาวพัฒนาพ่อแต้มต่อนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ6พี่น้อง <coughs> ครับชุดเต็มเลยพี่น้องเด้อ4 5 6 4 5 6 1 2 3นะครับ51 52 53นะครับ6 6 1 6 2 6 3นะครับ
แม่เอากางเกงในขิมเด้อ ใส่ตะกร้า ตะกร้า
51 52
เปลี่ยนสูง
6 1 6 2นะครับ
ให้แม่เบิ่งค่ะ เอาไว้มันได้ก็เอาไว้ ได้เดียว
ครับหลัก4พี่น้องเด้อ41 42ออกแล้ว43เตรียมกันเบิ้ลพี่น้อง
ตะวันหนาว เอ้ยตะวันหนาว มันจะเอาไป
ครับ5566นะพี่น้องกันไว้พี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่3 กุมภาพันธ์ 2568ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด5กับ6ครับชุดเต็ม4 5 6 1 2 3นะพี่น้องเนาะ ครับ51 52 53 61 62 63ครับกันเบิ้ล55 66พี่น้อง ครับเน้น51 52 61 62พี่น้องเนาะ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม